สวัสดีค่ะ ตีอยู่ที่ สาม เค เอ็น พี ยนตกิจ สาขาสามโคกปทุมค่ะ ที่นี่เป็นสำนักงานใหญ่นะคะ จะมีรถให้เลือกหลากหลายปีหลากหลายรุ่นมากเลยค่ะ ก่อนอื่นฝากกดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ ตีจะมีอัปเดตรถตู้สวยๆให้ชมกันทุกวันเลยค่ะ จะมีทั้งรถตู้ วี ไอ พี แต่งใหม่ รถเดิมๆ เกียร์ธรรมดา เกียร์ออโต้ ตอนนี้นะคะถือว่าเป็นช่วงโปรโมชั่นราคาพิเศษมากๆเลยนะคะ จัดแบบฟรีดาวน์กันเกือบทุกคันเลย ทั้งแต่ง วี ไอ พี แล้วก็แบบเดิมๆ หรือว่าจะใช้เงินออกรถศูนย์บาทนะคะ เราก็สามารถจัดให้คุณลูกค้าได้สำหรับคุณลูกค้าที่เครดิตดีนะคะ สามารถมาเลือกชมมาทดลองขับ มีให้เลือกหลากหลายปีหลากหลายรุ่นค่ะ รับรองว่าคุณลูกค้ามาแล้วนะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ เพราะว่าเราจะมีรถให้คุณลูกค้าได้เลือกชมกันนะคะ แบบเดิมๆนะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สี่แสน กลางๆนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ เรียนเชิญมาแวะชมมาทดลองขับได้เลยค่ะ คันที่จะแนะนำในวันนี้เป็น Toyota Commuter ปี สองพันสิบห้าจุดสิบเจ็ด สีเทาเกียร์ธรรมดาค่ะ คันนี้นะคะถือว่าเป็นอีกคันหนึ่งที่น่าใช้มากๆเลยนะคะ แล้วก็แถมราคาเบาๆมากด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะบอกนะคะว่าคันนี้ราคาเท่าไหร่ บอกได้เลยว่าสุดคุ้มมากๆสำหรับคันนี้นะคะ เอ่อ เราก็จะจัดเป็นโปรโมชั่นของทางร้านอีกคันหนึ่งนะคะสำหรับช่วงนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราพาชมด้านหน้ากันก่อนค่ะเลยนะคะ เป็นรถเดิมๆเลยนะคะ สภาพสวยค่ะ ด้านหน้านะคะ หม้อน้ำสภาพดีค่ะ ห้องเครื่องนะคะ รอยซีลรอยต่างๆ ยังอยู่ครบนะคะ นี่ค่ะ หมายเลขเครื่องนะคะ รถเดิมๆเลยนะคะ ไม่มีชนค่ะ นี่นะ ฝากระโปรงเดิมๆเลยค่ะ นะคะ รอยซีลจากโรงงานนะคะ ยังอยู่ชัด รถสวยค่ะ คันนี้รถสวย ราคาก็สวยด้วยนะคะ สวยในที่นี้ไม่ได้แพงนะคะ ถูกมากๆเลยนะคะ ค่ะ เครื่อง สามพัน ค่ะ เครื่อง สามพัน อ่า เดี๋ยวเราพาชมด้านในค่ะ บอดี้ด้านนอกนะคะ พร้อมใช้เลยค่ะ สวยรายละเอียดเราเก็บเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่นะคะ ดูนะคะ ซุ้มล้อค่ะ นี่นะคะ แผ่นพาเลทนะคะ ไม่มีรอยสนิมใดๆเลยค่ะ ตรงนี้ก็บ่งบอกถึงการใช้งานได้อย่างหนึ่งเลยนะคะ นี่ค่ะ รอยแต้มสี จากโรงงานยังอยู่ครบทุกจุดเลยค่ะ เครื่องเดิมๆเลยนะคะ เครื่องเดิมๆเลย เครื่องดีมาก ให้ดูกันช้าๆชัดๆเลยนะคะ เดิมๆ รถเดิมๆ แต่น่าใช้มากๆ นี่ค่ะ เป็นเบาะหนังค่ะ สีเทา เป็นเบาะหนังสีเทาเข้ากับภายในนะคะ ภายในจะเป็นเดิมๆค่ะ หลังคาเดิมนะคะ ค่ะ เรามีเครื่องเสียงธรรมดาให้ค่ะ ใช้งานได้นะคะ เครื่องเสียงใช้งานได้ แอร์เย็นค่ะ นี่นะคะ ภายในสะอาด นี่ค่ะ เป็นสามแถวนะคะ ด้านหน้าจะเป็นเอ่อสอง สองที่นั่งค่ะ สองที่นั่ง คันนี้นะคะ ราคาเบาๆนะคะ เราเอ่อขออนุญาตขายตามสภาพนี้นะคะ เบาะด้านหน้ามีสองตัวนะคะ ด้านหลังมีอีกสองแถว ทั้งหมดแปดที่นั่งนะคะ คันนี้แปดที่นั่งค่ะ แต่เป็นเบาะ วี ไอ พี ไซส์ใหญ่นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นทางขึ้นได้เลยค่ะ ก็จะขึ้นสะดวกขึ้นนะคะ ภายในสะอาดค่ะ โทนสีเทานะคะ แอร์เย็นฉ่ำค่ะ มีถังดับเพลิง มีคอนให้ค่ะ สวยงามค่ะ เบาะ วี ไอ พี แปดที่นั่ง อุปกรณ์ต่างๆยังใหม่อยู่เลยนะคะ ใหม่มากค่ะ นี่ค่ะ ด้านหลังนะคะ ก็จะมีพื้นที่ในการวางสัมภาระค่ะ นี่นะคะ เบาะด้านหลังสามที่นั่ง เป็นเบาะผ่านะคะสำหรับทางฉุกเฉินค่ะ เหมาะมากๆเลยนะคะ ที่จะใช้ในครอบครัวหรือว่ารับจ้างนะคะ เพราะว่าคันนี้ราคาถูกมากๆ ปี สองพันสิบห้า เครื่อง สามพัน นะคะ ราคาคันนี้อยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่น เท่านั้นค่ะ จัดได้ล้นๆกันไปเลยนะคะ ฟรีดาวน์ใช้เงินออกรถ หนึ่งหมื่น นะคะ หรือว่าลูกค้า จะแบบว่าใช้เงินออกรถศูนย์บาทก็ได้ค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ขอแนะนำเลยค่ะ น่าใช้มากๆ รถสวยค่ะ รถสวย เราจัดเป็นโปรโมชั่น ช่วงนี้เท่านั้นนะคะ นี่ค่ะ การใช้งาน ไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่น เท่านั้นค่ะ การใช้งานน้อยมากเลยนะคะ เมื่อเทียบกับปีรถค่ะ พร้อมใช้นะคะ เราเช็คระบบทุกอย่างให้แล้วค่ะ ราคานะคะ ห้าแสนห้าหมื่น เท่านั้นค่ะ ได้เครื่อง สามพัน ปี สองพันสิบห้า ไปใช้กันเลยค่ะ นี่ค่ะ สวยมาก เราเช็คงานทุกอย่างให้เรียบร้อยแล้วนะคะ คุณลูกค้าคันนี้ พร้อมใช้งานได้ทันทีเลยค่ะ สภาพสวย เครื่องดี อะไรฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้ราคา น่าใช้มากๆเลยนะคะ ราคาน่าใช้มากๆนะคะ สนใจทักทายกันมาได้ค่ะ